บทเรียนออนไลน์ ภาษาพาที บทที่หนึ่ง เรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน
เรื่องขนมไทยไร้เทียมทาน เสียงเอะอะหยอกล้อดังมาจากกลุ่มพี่น้องซึ่งกำลังหยอกล้อกัน ใครคนหนึ่งอยู่ในนั้นทำให้ยายที่กำลังนั่งปลอกกล้วยอยู่ถึงกับอมยิ้ม ยังไม่ทันไรเด็กกลุ่มหนึ่งทั้งชายและหญิงก็วิ่งกรูกันเข้ามาห้อมล้อมยาย คุณยายครับ มีขนมอะไรทานบ้างไหมครับ พวกเราหิวแสบท้องไปหมดแล้ว
ล้อเล่นกันจนหิวแล้วสินะ เอาใครจะกินอะไรก็เลือกเอาเอง ไปล้างมือเสียก่อนนะ
เมื่อเด็กๆล้างมือแล้ววินก็ดึงไม้กลาดออกเปิดขนมห่อแรกเป็นขนมเปียกปูนสีเขียวโรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดสีขาวหอมกลิ่นใบเตยอ่อนๆชวนน่ากิน เปียกปูนของคุณยายเป็นสีเขียวอ่อนอย่างนี้ คุณยายใส่สีเหรอครับ
ใส่จ้ะ ยายใช้ใบเตยคั้นกับน้ำจึงได้น้ำออกมาเป็นสีเขียว ขนมไทยแท้แต่โบราณเขาไม่ใช้สีวิทยาศาสตร์หรอกจ้ะ ใช้แต่สีจากธรรมชาติเท่านั้น เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย แต่ก่อนขนมเปียกปูนเขาใช้กาบมะพร้าวเผาให้ดำไหม้ โขลกให้ละเอียดใส่น้ำลงไปแล้วกรองเอากากทิ้งก็จะได้น้ำสีดำใสมากวนขนม ส่วนขนมอื่นๆถ้าจะให้เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน เขาใช้ดอกอัญชัน ถ้าบีบมะนาวลงไป จะเป็นสีม่วง หากต้องการสีเหลืองก็จะใช้ฟักทอง เห็นไหม ขนมไทยใกล้ธรรมชาติที่สุด คุณยายคะมีขนมชั้นไหมคะปุ๊กอยากกิน นี่จ้ะปุ๊ก หอมจังเลยค่ะกลิ่นหอมดอกมะลิใช่ไหมคะ แม่ค้าเจ้านี้เขาเก่ง ใช้สูตรโบราณทำนี่คงเอาแป้งอบดอกมะลิก่อนส่วนน้ำที่จะนำมาคั้นกะทิก็ลอยดอกมะลิค้างคืนไว้ ขนมจึงมีกลิ่นหอม ทำไมบางคนเขาไม่ทำเป็นชั้นๆล่ะคะคุณยาย ยายว่า แม่ค้าสมัยใหม่บางคนเอาเร็วเข้าว่า เพราะจะเทแป้งแต่ละชั้นได้ต้องรอให้ชั้นเดิมเริ่มเย็นก่อน จึงเทแป้งชั้นใหม่ทับลงไป การทำขนมไทยสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทยที่มีความละเอียดอ่อนนุ่มนวลฝึกให้คนใจเย็น ช่างสังเกตและมีศิลปะ แล้วหลานๆรู้ไหมจ๊ะ ว่าขนมไทยส่วนใหญ่มีความหมายทั้งนั้น ขนมชั้นมักทำในงานฉลองยศ เพราะหมายถึงชั้นลำดับชั้นยศ ขนมถ้วยฟูหมายถึงความก้าวหน้าเฟื่องฟู หรืออย่างขนมเม็ดขนุน มีความหมายไปในทางเกื้อหนุนมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ ส่วนขนมตระกูลทองเช่น ทองหยิบ ทองหยอดฝอยทองทองเอกทองพลุ ทองม้วน บางคนเชื่อว่าถ้าได้กินขนมพวกนี้จะมีเงินทองใช้ แต่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของชื่อที่ให้ความหมายดีงามจ้ะหลานๆ
เด็กๆช่วยกันแกะขนมห่อต่อไป คราวนี้เป็นขนมกล้วยขนมตาลขนมเผือกขนมฟักทองห่ออีกแบบหนึ่งและใบตองไม่ใช่สีเขียวสด คุณยายคะ ทำไมสีของใบตองที่ห่อขนมกล้วยขนมตาลกับขนมเปียกปูนไม่เหมือนกันคะ ห่อนี้ดูเหมือนถูกนึ่งแต่ห่อนั้นสีเขียวสดค่ะ
ขนมกล้วยขนมตาลขนมเผือก ขนมฟักทองเนี่ยเขาห่อใบตองแล้วนึ่ง ส่วนขนมเปียกปูนเขากวน แล้วตัดเป็นชิ้นก่อนนำมาห่อ สีใบตองเลยไม่เหมือนกัน รู้ไหมว่าขนมไทยแบ่งตามวิธีการทำได้หลายวิธี คือกวน เชื่อมสดเชื่อมแห้ง นึ่ง ผิง เผา จี่ ปิ้งและย่างแล้วยังมีขนมน้ำและขนมใส่น้ำแข็งอีกด้วย
คุณยายช่วยเล่าเรื่องขนมไทยๆที่พวกเรายังไม่รู้จักให้ฟังอีกนะคะ
ได้จ้ะ
แล้วยายก็เล่าให้ฟังถึง ขนมจ่ามงกุฎขนมต้มขาวขนมต้มแดง ข้าวเหนียวเปียกขนมบ้าบิน ขนมลืมกลืน ขนมเทียนแก้ว ขนมหน้านวล ขนมเรไร ขนมหม้อแกง ขนมกลีบลำดวน ขนมสอดไส้ และอื่นๆอีกมากมาย
หลานทุกคนคิดตรงกันว่า ขนมไทยไร้เทียมทานจริงๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากฟังเรื่องราวขนมไทยไร้เทียมทานจบแล้ว ให้นักเรียนนะคะทำใบงาน ใบที่หนึ่ง คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามข้อหนึ่งถึงห้า จากนั้นนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ระบายสีตกแต่งให้สวยงามได้เลยค่ะ